ฮะเยอะมาก กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ
ไหม
มันไม่เดินไปหาพี่เปียแอนเจ้าป้า
น่ารักไหม
ค่ะวันนี้เราจะไปซื้อแมวกับพี่พี่กับพี่กันหนูนะคะ และและพี่พี่ชื่อพี่แป้งหนูชื่อเปียโนและแม่ซิมมารับนะคะ แม่ของพี่หนูมารับนี่แหละ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย เป็นปลาอะไรคะเนี่ยปากแหลมมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะมันเหมือนโลมาเลย ว้าวปลาตัวนี้
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่กว่าพี่เปียโนอีกอะ
ใช่อ้วนละด้วยโหตัวนี้สวยอะสีส้ม
ใช
โห่ดูตัวคนดิ โอ้ยน้องมองไม่เห็นน่ะ
เห็นไหมอะ มีหอยแล้วก็มีปลาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเราไปดูสัตว์
เป็นปลาต่าง
ไม่ได้ว้าวสัตว์ปลาเยอะมากค่ะคุณ โอ้โหทุกคนพุ่งเป็นล้านเลยอะค่ะ
ๆเยอะไหมคะ
เยอะมากเป็นล้าน
กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวเหมียวเหมียวน้อยน่ารักค่ะค่ะเพราะมันชื่อเหมียวนะคะและมันน่ารักที่สุดและทุกคนต้องคอมเมนต์มาให้เยอะๆนะคะและ นี่ไงเหมียวน้อยของเราพี่แป้งกำลังอุ้มอยู่ใช่ไหมคะ
ถ่ายรูปหน่อย
ดูดู อันนี้ไก่บด
ไก่บด
โอ้ยถือไว้ถือไว้ดีๆถือไว้
ข้าวโพดอะกลายเป็นที่นั่งแมวแล้ว
ขนน้องขนก็น้อยอยู่เฮ้ยเกือบหล่นนี่เดี๋ยวน้องเก็บเม็ด
อืม
เฮ้ยคุณข้าวโพดมาหาฉันด้วยสิ
น้อยเนี่ย
ข้าวโพด
ข้าวโพดตัวเล็กมากดูเท่ามือ
เล็ก
ข้าวโพดน่ารักมาก
เล็กเดี๋ยวเดี๋ยวน้องว่าข้าวโพดเลย
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะนี่ได้ขนมเต็มเลยใช่ไหม
ข้าวโพดมันชื่อข้าว ใช่ค่ะแล้วให้ข้าวโพดกินได้ไม่ได้ข้าวโพดกินไม่ได้
โอเค
มันไม่เดินไปหาซิมเลยอะ
น่ารักไหม
ซิมมันไปอยู่ในกรงกันไหม มันขวนได้ไหม
มันควรไม่เจ็บค่ะ
มินจะให้พี่แป้นทำข้างล่างคนเดียว
ด้วย ลงไปเลยลงไปลงไปไปไปไม่ได้เลยไงฉันไม่ได้เลยคุณหรอก ฉันรักคุณมาก แต่ตัวร้ายใหม่นี้ใหม่นี้ ไม่ร้องนะไม่ร้อง ไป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  เฮ้ยมันอยากกิน มัน
ไปนอนไปไปเอาแมวไป
มันอยากกิน
อุ้มไป
เอ้ยมันไปหาพิมพ์เองอ่ะ ปะปะปะเอามันไปฟุตอ่ะ
ไปฟุต ฮะฟุตอะไร
ไปมุดดีกว่าไปมุดไปมุดไปมุด ไปมุด
มาชิม ชิมกัน
งำงำ
อร่อยไหม
ก็อร่อยอยู่เอ่อข้าวโพดค่ะ
เฮ้ย กินอะไรเนี่ย
ถั่วเหลืองค่ะ
ข้าวอะไร ข้าวหลาม อร่อยไหม
ใช่กินดิ
อร่อยไหม
กินอร่อยค่ะพี่ลองกินดูมันหนุกหนับ
แล้วก็มีกรงแมวด้วยนะ
มาก
แมวหายไปแล้วว้าย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันทำอะไรกับหัวน้องนี่